ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เกิดเดี๋ยวนี้ไปถาม
อืม
เริ่มเลย
พี่เก่งเหยียบข้างหลังนี้ได้ปะ รถไก่ มันไม่ต้องเสียง
ทำไม
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายไปเหรอ
ครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
เก่งน้ำปิงครับก็ไปเลยเนาะโอเคอ่ะร่วมงานวันนี้ครับ
ครับ
JM Cosmetics เป็นไงบ้างครับ
โอ้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับดีใจที่วันนี้ได้มาร่วมงานกับทาง JM Cosmetics ครับวันนี้พวกเราก็เป็นตัวแทนของ
ครับ
Merrezca นะครับที่มาแสดงความยินดีครับผม
ใช่ครับก็ เอ่อขอยินดีกับทาง JM Cosmetics แล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งแบบว่าร้านค้าที่เกี่ยวกับ
ครับ
beauty ที่เขาเรียกว่า
ครับ
เจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองแล้วก็
ใช่ใช่ฮะ ครับ
ขยายสาขาไปแบบอีกเยอะๆเลยนะครับก็อยากให้คนไทยได้ใช้ของที่ดีแล้วก็ขอให้ทาง
อ่า
JM Cosmetics เนี่ยอยู่คู่กับ เขาเรียกว่าอะไรวัยรุ่นไทยคนไทยไปอีกนานๆนะครับ
ครับ ครับ อยากจะบอกว่ามีหลากหลายสินค้าให้เลือกมากๆเลยฮะอยากอยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วเข้าไปดูกันนะครับ
มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราไหมการดูแลผิวการดูแลตัว
ใช่ โหต้องคนนี้เลยคนนี้แบบ เขาเชี่ยวชาญด้านบิด้าน beauty ฮะ
เอา
อ่า
ไม่จริงๆก็พาพากันมาได้แหละครับก็รู้สึกว่า
ครับผม
JM Cosmetics ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เขาเรียกว่าครบจบในที่เดียวเราเราไปที่นี่ก็มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกแล้วแบรนด์ที่เขาคัดมาอยู่ในร้านของเขา
ครับ
มันก็คือแบรนด์ที่แบบคุณภาพทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เขาเรียกได้เราไว้ใจได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนนะครับมาอุดหนุนทาง JM Cosmetics กันเยอะๆนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าจะให้เลือกกันให้แบบคนละหนึ่งชิ้นจะเลือกอะไรให้กันและกันอ่า
คนละหนึ่งชิ้นเหรอฮะ
ก็ต้องเลือกสินค้าของทาง
อ่า
เมอร์สกาแน่นอนนะอ่่า
เมริสกา ใช
สำหรับถ้าถ้าให้เก่งเลือกนะอาจจะเลือกแบบเป็นตัวอะไรนะ
อ่า
tone up เหรอ ใช่ไหม
อะไรครับ
tone up
เอ่อ
อะไร
makeup base เหรอครับ
อ่า makeup base ที่แบบเป็น base ก่อนที่เราจะแบบแต่งหน้าอะไรแบบเนี้ยใช่ใช่ครับ
พี่น้ำปิงเลือกส่วนไหน ส่วนตาส่วนอะไรของพี่เก่ง
รู้สึกว่า ตาอาจจะไม่ต้องเยอะแล้วเพราะว่า
จริงเหรอ
เพราะว่าตาเขาสวยอยู่แล้วนะครับก็
อ่า
อาจจะไปทาเป็นลิปแทนดีกว่า
เพราะว่าปากซีดปากซีดบ่อยมาก
แบบว่า ปากจะได้แบบหน้าจุ๊บ
อา
เออ่ สีสวย
อ่ะให้ฝากหน่อยเนาะสำหรับ JM Cosmetics ครับ
ครับผมก็ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับทาง JM Cosmetics นะครับแล้วก็ขอฝากของ อ่าสินค้าทุก product ของ Merrezca ด้วยนะครับอยากจะบอกว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ดีมากๆนะครับ
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนลองเปิดใจกันดูครับผม
ก็จริงๆ Merrezca เนาะเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะครับเป็นแบรนด์คนไทยด้วยแล้วก็มี
ครับ
product เยอะมาก มีทั้งกันแดด makeup base มีรองพื้นมี
ครับ
อายแชโดว์อายไลเนอร์แบบเยอะมากๆให้ได้เลือกนะครับ ก็ ไปเลือกซื้อที่ถูกใจแล้วก็เปิดใจให้กับแบรนด์คนไทยกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณทาง JM Cosmetics แล้วก็ Merrezca ที่ให้เกียรติเก่งน้ำปิงนะครับ
ครับ
แล้วก็เชิญพวกเรามาในงานฉลองเปิดใหม่ที่นี่เนาะก็
ใช่ ฮะ ครับ
รู้สึกว่าเป็นการ Grand Opening ที่ น่ารักมากๆ แล้วก็คิดว่าเป็นโชคดีของชาวรังสิตละกันที่
อ่า
มี JM Cosmetics อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปอุดหนุนกันเยอะๆครับ
ครับ
อ่ะอัปเดตกันนิดนึงเนาะของเรางานเป็นไงคะช่วงนี้ออกงานเกือบทุกวันเลยเออ
ครับ เกือบเกือบฮะเกือบเกือบทุกวันครับผม
นะคะแต่ว่า
ใช่ใช่ฮะ
เตรียมตัวก็คือจะบวงสรวงแล้วเนอะเขมจิรา
จะบวงสรวง
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
แล้วตื่นเต้นมากๆเป็นเป็นความลับที่พยายามเก็บมาอย่างเนิ่นนาน
อ่า
แล้วพยายาม spoil ไปแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆรู้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ไม่กล้าพูดเพราะว่ากลัวกลัวแบบกลัวป๊าป๊าออฟ
ไม่กล้าพูดแต่ก็ spoil ใช่ไหม spoil
<laughs> แต่รู้ใช่ไหมฮะ
อ่าไม่รู้
อ๋อไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่มีใครรู้ไม่เก่งใครจะรู้ได้ไง
ไม่รู้ไม่มีใครรู้หรอก
แต่ว่า
ปีนี้ปีนี้ปีนี้อยากรู้เลยนะตอนนี้มีอะไรที่พอจะ
ครับ
spoil ได้บ้างเก่ง spoil พี่หน่อย
วันวันวันบวงสรวง
เอาเอาอีกเอา
เออ
จะมี
อีกแล้ว
วันบวงสรวง
อะไรบ้าง
อ๋อ
มีอะไรไหมนิดนึงกิมมิกก็ได้
เออ
วันบวงสรวง
ลูก
กิมมิกละกิมมิกก็เห็นพี่ๆเขาบอกว่าจะมีการประกวดชุดด้วยใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่จากทาง
ใช่ไหม
Official แต่ว่าเป็นแบบบรรยากาศ
อ่าบรรยากาศเห็นพี่ๆเขาเล่นเล่นเทรนกันบอกว่า
รู้สึกว่าแบบ ใช่ การแบบประกาศบวงสรวงนะครับให้บรรยากาศคือคืนมากสำหรับแฟนๆของเขมจิราครับก็จริงๆเราเองก็ชวนพี่ๆด้วยแหละแบบว่า
คลึกครื้นหน่อยอะไรแบบเนี้ย ครับ
มันเป็นวันฮาโลวีนด้วยเนาะเหมาะที่จะแบบเอาแต่งกายแฟนซีขึ้นมาหน่อยหรือเปล่าแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบช่วยการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยของอีสานของอะไรเงี้ยมันคงเป็นบรรยากาศที่น่ารักดีที่
อ่า ครับ ครับ
มันอาจจะเป็นไวรัลได้ที่จะช่วยให้แบบคนรู้จักพวกเรามากขึ้นช่วยรู้จักเขมจิราอะไรเงี้ย
อ่ามันจะแบบคลึกครื้นอ่า
พ่อครูก็ต้องมาชุดพ่อครูเลยนะเออ
เออเราก็ต้อง
เอาบอกไม่ได้อย่าไปบอกอย่า
ต้องเตรียมอะไร
spoil พี่เก่ง
เออ
จริงๆผมคิดไว้หลายแบบมากๆเลยว่าแบบอยากดีไซน์แบบชุดพ่อครูวันนั้นออกมาเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยอ
ครับ
ปรึกษาน้องปิงยังปรึกษาน้องปิงยังว่าจะเป็นชุดไหน
ยากแบบ ยังไม่ได้ปรึกษาครับมีคิดคร่าวๆแต่น้ำปิงอ่ะแบบส่งเล็บออกมาแบบโอ้โหเยอะมากเลยคนนี้แบบเขาคิดมากๆแต่ผมคิดว่าของผมอะผมอยากได้ครึ่งหัวใหญ่ๆเลยแบบเวอร์เลย
อันนี้ก็บังคนอื่นหมดอะดิครับพี่เก่ง
นะ
บางคนข้างหลังเหรอ
ไม่เป็นไร
เอาก็บังหนูหมดอะดิ
เรายืนเรายืนอยู่สองคนไงไม่บังใครอยู่แล้ว
<laughs> โอเค
ครับ
ไม่แต่ว่าคือจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่น่ารักแต่ว่าก็แอบเป็นห่วงนะครับก็
ครับ
ถ้าพี่ๆที่ดูอยู่ก็รู้สึกว่าจริงๆเราเล่นกันบนบนบนเน็ตใช่เรารู้สึกว่าบางคนแต่งมาเป็นชุดมีฉากข้างหลังเดินมาด้วยอะไรเงี้ยคือ
เบาๆก็ได้อ่า <laughs>
เอาที่พอดีนะครับเรา
อ่าเอาที่พอดี
<laughs> เรารู้ว่าคนไทยทำถึงอยู่แล้ว
แต่ว่าแต่ว่าขลังแน่นอนวันนั้นเพราะว่าเลือกวันมาแล้วฮาโลวีนเลย
ครับ
ครับเป็นเป็นเลิกเป็นเลิกที่มันลงตัวหลายๆอย่างวันฮาโลวีนด้วยวันพฤหัสที่เป็นวันครูด้วยอะไรเงี้ยครับมันหลายๆอย่างก็
ครับ วันครูครับ
เรียกปังแน่นอน
เป็นห่วงหลายๆอย่างด้วยไม่รู้ว่าสภาพอากาศวันนั้นจะเป็นยังไงกลัวแบบเป็นลมเป็นลมอะไรแบบเนี้ย
ใช
ค่ะ
่
ใช่ครับ
ก็เอาจริงๆนะครับพี่ๆสื่อที่จะมาเจอกันนะครับก็ฝากได้เลยนะครับว่า
ครับ
อ๋อนึกว่าจะให้แต่ง
แต่งได้เลยเนาะ
อย่า
ตัวมา
คาดหวังนะ
แต่งตัวธรรมดานะครับค่อนข้างคาดหวัง
คาดหวังผมคาดหวังมากๆพี่ๆทุกคนแบบผมคาดหวังมาก
คือสื่อ สื่อทุกสื่อตรงนี้เราเป็นพยานร่วมกันว่าชุดเราจะไม่แพ้ไปกว่าพี่ๆแฟนคลับหรือไม่แพ้ไปกว่าน้องเขม
ๆเออ
ไปเป็นเช่าชุดแล้วเดี๋ยวมาเบิก
พ่อครู
นี่เดี๋ยวก็
น้ำปิง
ได้เลยแล้วเดี๋ยวพวกเราสลับกันสัมภาษณ์แบบให้พี่ๆออกมาโชว์ตัว
ครับ
อ่ะ pilot เราสาม
ครับผม
สามล้านไปแล้วเป็นไง
ล้านเออ
โอ้
บ้าง
ยังไงบ้างคะ
โห
คือปังตั้งแต่แบบยังไม่บวงเลยอ่ะเออ
ดี
สามล้านแล้ว
ดีใจมากๆเลยครับยิ่งช่วงแบบเข้าใกล้แบบพี่ๆบิวกันแบบเยอะมากๆเลยแบบยอดวิวแบบขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆคือ Timing คือช่วงแรก ๆ แบบขึ้นมาสูงมากๆ แล้วก็หยุดหยุดไปอะไรแบบเนี้ยแล้วพอแบบเก่งไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะแบบอัลกอริทึมมันขึ้นมาอีกรอบหรือเปล่า แล้วแบบมันก็ run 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 ขึ้นมาจนถึงสามล้านอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมาก ๆ นะครับ ที่ชื่นชอบแล้วก็ให้การ support อยู่ตลอดนะครับยังให้แบบน้องเข็มพ่อครูอยู่ในไทม์ไลน์ตลอดรวมถึงพี่เฟิร์สเอ้ยพี่เฟิร์สอะไรอ่ะพี่เติ้ลกับเฟิร์สด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ทุกคนแบบ
เออ
พี่ๆด้อมติดฝนทุกคนแบบเล่นคอนเทนต์กันแบบเก่งมากๆเลย
ครับ
ก็เรียกว่าปังแรงมากเลยสามล้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็ยังไงก็รู้สึกว่าขอบคุณ รู้สึกขอบคุณเสมอนะครับเพราะว่า
ครับ
ทุกวันนี้ที่เรามาอยู่จุดนี้แล้วก็มีคนรักมีคน support มากขนาดนี้ก็ ก็มาจากตัว สิบเอ็ด นาทีนี้ด้วยเนาะเรารู้สึกว่ามันมัน impact กับเรามากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจให้เรามากๆในการที่จะ
ใช่ใช่ครับ
พร้อมไปสู่ขั้นตอนต่างๆบวงสรวง fitting หรือว่าแบบวันถ่ายจริงอะไรเงี้ยเราไม่รู้
อ่า
ครับ
ว่ามันจะมีคิวกี่คิวแต่ว่าก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเรายังไม่ได้เริ่มอะไรจริงจังด้วยซ้ำเลยครับ
ครับ
พอบวงสรวงแล้วทำอะไรกันต่อคะเปิดกล้องเลยไหมหรือยังไงเออ
อุ๊ย ทำอะไรกันต่อครับพี่เก่ง
เออทำอะไรกันต่อดี
เอ่อก็
เออไม่น้องชอบ spoil แล้วต้องให้โอกาสน้อง
ครับผมก็ บวงสรวงแล้วก็เตรียมตัวทำการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ยังไม่รู้ว่าจะเปิดกล้องเมื่อไหร่เหรอ
ถ่ายทำอะไรเหรอครับ
ถ่ายทำ
ทำอะไรครับ
ซีรีส์ครับ
อ๋อถ่ายทำซีรี
อ่า
ส์
ครับผม
อ่า ก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับใช
อ่ะเดี๋ยวรอรอบวงสร่วงละกันแต่ว่าล่าสุดที่ประกาศมาแล้วก็คือ
ครับผม
fan meeting gen สาม
อ่าใช่ครับ
โอ้
ยังไงคะ
เป็น fan meet ครั้งแรกของ Gen สามเลยครับ ก็อ่าเขาประกาศเขาประกาศที่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
เออ
เขาประกาศแล้วใช่ไหมอ่าโอเคครับ
อะไรอะจะ spoil อะไรพูดได้แค่ไหนอะ
พี่เก่งพี่เก่งรู้ตัวไหม
ฮะ
พี่เก่งรู้ตัวไหมว่าที่กระซิบไปอ่ะไมค์ก็อยู่ตรง
โอ้
เออเข้ามาเข้ามาอีกแล้ว
นี้
ครับผมเป็นเป็นการเป็น fan meet ครั้งแรกของ Gen สามเลยครับที่ที่ญี่ปุ่น
ครับ
แต่ไปเปิดกันที่นู่นเลยเนาะที่ญี่ปุ่นก่อนเลย
นะครับ ที่ที่นู่นเลยฮะก็
ใช่ฮะ
อ่าเขาบอก ใจสั่นกลัวกลัวหลุด spoil อยากจะบอกว่าแต่ละโชว์แบบเต็มที่มากๆครับ
กลัว spoil โอ้แสดงว่าเตรียมแล้วเตรียมโชว์แล้ว
เตรียมแล้วเตรียมแล้วครับ
เตรียมแล้วเหรอครับ
เตรียมเตรียมอะไร
<laughs>
เราไปเราเราไปเมื่อ
บ้างแล้วตอนนี้
เตรียมแล้วสิเราก็
ไหร่นะ
อ่าอ่าครับ
ต้องเตรียมแล้วสิ
ไปเมื่อไหร่ตอนไหนยังไง
อะไรนะครับ
อ๋อ
เราไปเมื่อไหร่นะคะ fan meet เนี่ย
ในส่วนของรายละเอียดเราได้แชร์โปสเตอร์ไปแล้วเนอะ
ครับ
อ่าแชร์โปสเตอร์ไปแล้วแต่แต่ว่ายังไม่รู้วัน
คือ คือ
ใช่ครับก็
วันวันมีล็อกมาแล้วฮะ
มีเรามีลอง
วันมา
มี
แล้วครับ
แล้ว
มีสองรอบให้ได้ดูเลยก็
ใช่ใช่ครับ
ก็ฝากพี่ๆแฟนๆชาวญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้พี่เก่งได้เตรียมภาษาญี่ปุ่นมาพูดใช่ไหมครับ
เออ
เตรียมยังเก่ง
ครับผม
เอาสักหนึ่งสักหนึ่งประโยค
เออก็เป็นประโยคอ่าภาษาญี่ปุ่น
อ่า こんにちは
อ่าこんにちはこんばんは
อ่าเตรียมตัวไปเต็มที่แต่เห็นในโปสเตอร์นี่ไม่เห็นมีแบบถือเขาเรียกอะไรนะขันขัน
ครับผม
นำเออ
ขันขัน้น้ำ
ครับ
ไม่เห็นยังไงคะตีม
อ่ อ่า เป็นเป็นโปสเตอร์ที่เราไปถ่ายตอนที่ ดี เอ็ม ดี Land ทู ครับ
อ๋อ
ใช่ครับไปถ่ายตอนนั้นก็ไปถ่ายในออนเซ็นแล้วก็
ไม่ใช่ออนเซ็น
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่เก่งใจเย็นๆอีกนิดเดียว
เขา
คุณนะ
เขามันคืออะไรอ่ะ
มันคือแค่ที่เล่นน้ำ
อ๋อ
อ่าที่เล่นน้ำ
ครับ
เจนสาม
เหมือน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 ออนเซ็น
เหมือนแบบเออเป็นคล้ายๆแบบ
เออแล้วแบบ
ใช่ไหมแช่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ใช่
<laughs>
พี่เก่งไม่รู้ว่ามันเรียกเรียกว่าอะไรใช่
เอาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่าเป็นธีมน่ารักน่ารัก
ครับ
ครับ
ใช่
ใช่ครับก็ฝากฝากติดตามด้วย
ครับ
ซึ่งก็ โอเค
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ไม่พูดแล้วกลัว
พูดง่ายๆคือจัดเต็มแน่นอนบอกบอกเลยว่าทุกคนแบบเตรียมตัวกันอย่างดีมากใช่ครับ
แล้วทีนี้แฟนเมืองแฟนที่ไทยล่ะเขาก็จะแบบเอ๊ะแฟนนี้ทำไมไปญี่ปุ่นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่
โอ้ย
ที่ไทยจะมีโอกาสมา
า
ก็ลองก็ลองบอกคุณท่านประธานดูครับว่า
อ่าท่านประธานนะครับ ใช่ก็ก็รอ
หรือ ไม่เราใช้วิธีเดิมได้ที่เคยบอกไปว่าลองไปเข้าฝันพี่ออฟดู
อ่าเข้าฝันพี่ออฟเหรอ
ว่า พี่ออฟคะ
ครับ
หนูอยากให้มีเกิดขึ้นในประเทศไทยอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็อาจจะบันดาลจิตบันดาลใจขึ้นมาได้ก็ลองดูครับมีหลายวิธีการลองลองลองแบบช่วยกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
request เสียงของทุกคนมีความหมายครับทุกคน
อย่างทุกคนมีความหมาย
ก็รอรอติดตามแล้วกันว่าจะมีที่ไทยเมื่อไหร่หรือมีหรือเปล่าอะไรยังไงก็ฝากด้วยครับ
อ่ะงั้นฝากดีกว่าค่ะฝากให้แฟนๆแบบว่ารอเราเนาะเก็บกีฬาเนาะ
ครับ
แล้วกัน
ครับก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ ในนามของน้ำปิงแล้วก็น้องเขมจิรานะครับแล้วก็
ครับ ในนามของพ่อครูพรันครับผม
ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้พวกเราก็ใกล้จะ ถึง process สำคัญเนาะอย่างวันบวงสรวงก็อยากให้
ครับ ใช่ใช่ครับ
ทุกๆคนนะครับมาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะครับ
ครับ
มันคงจะเป็นอีกวันที่ เราจะจดจำไป
ใช่ใช่ใช่ครับเป็น moment
อีกนาน คือเอางี้ว่า พี่ๆอะทำงานกันทุกวันอยู่แล้วอะ
ครับ
แต่บวงสรวงมันมีวันเดียวไง
อ่า
ถูกไหมล่ะเราทำงานทุกวันแต่บวงสรวงมีวันเดียวเพราะฉะนั้นปุ๊บเรากดตัดสินใจเลยกดลา
ใช่ ครับ กดกดลาเลยเหรอ
ลาอย่างเดียวฮะอย่า กดลาเลยกดจอง
คือพี่ๆบางคนคือเต็ม maximum แล้วนะ
ก็อาจจะกดอีกปุ่มหนึ่งอาจจะมีลา พักร้อนอะไรเงี้ยอ่าแต่อย่าลาออกอย่าลาออก
อ่าลาพักร้อนโอเค โอเค โอเค ใจหาย
แต่ว่าต้องมาก็ก็มาเจอกันให้ได้แล้วกันครับอยากให้ทุกคนมาอยู่ใน
ครับผม ครับ
moment สำคัญของน้องเขมพ่อครูกันแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ถ้าใครอยู่ทางบ้านก็รับรู้ได้ถึงความรักอยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณมาก
ได้ครับส่งกำลังใจกันมาได้ครับ
โอเคโอเคเนาะ
ๆเจอกันนะครับสามสิบเอ็ด
ขอบคุณครับ
อ่าถ่ายรูปเรียบ
ได้ฮะ